ฮัลโหล ห้ามไปนอนตักใคร เน่อ หวง นอนตักพี่มามิงได้เปล่า เอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เรือแล่นโดยไม่ต้องพาย คิดถึงจัง แล้วไม่คิดถึงหนูหรอ วันนี้ดูลมดีนะคะ คนิ้งน่ารักมากๆ ใช่เหรอคะน่ารัก พระเอก พระเอก เอ็ม วี จะหล่อเท่าคนิ้งไหมนะ นั่นสินะ ยังไงใจผมก็หล่ออะครับ หืม เราไม่เติมเน็ตเปล่า นี่เน็ตหอ บ่ผิดเด้อ ได้ละ ได้กิตติ้งแล้วนะ ใจละลาย อ้ายเขินอะ คนหนู หนูพูดเสียงปกติใส่กิตติ้งไม่ได้อะ เขิน <laughs> แบบ ไม่รู้อะ พูดไม่ถูกอะ มัน มันแบบ อืม <laughs> ขอสามวิ้งหน่อย เฮ้ย ดีค่ะ สามวิ้ง วิ้งข้างขวา นี่ ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย สีมันจะดูเยอะไปอะ เอาคืนมาอันนึง <laughs> ขายเก่ง ขายเก่ง ขายตอนไหน ยังไม่ได้ขายอะไรเลย ก็ วันนี้นะคะ เราจะมาปกติขึ้นวิทยุเขาพูดกันยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉัน นางสาววุฒิตา สัตย์ศรีสม จะมาให้การ ดำเนินรายการการพากย์เสียงวิทยุในครั้งนี้นะคะ พบกับคลื่น หนึ่งศูนย์หก เชียงใหม่ เชียงใหม่ หนึ่งศูนย์หก ค่ะ แล้วก็เพลงมา ตึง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  ตื้อดื้อตื้อดื้อดึง หนูก็เคย เคยเล่าไปแล้วเนาะว่า อะไรอะ หนูแบบเป็นคนไม่มีดวงมากๆเลย เวลา เวลากาข้อสอบถ้าจะแบบมั่วอย่างเงี้ย แล้วก็มั่วผิดทุกข้อด้วยนะ ถ้าจะมั่ว ต้องใช้สแตนช่วยเป่ายิงฉุบไหมคะ นั่นสิ เขาแบบเหมือนจะ ยึด ยึดสแตนอะทุกคน เขาไม่ให้เอาสแตนเข้าไปด้วยอะ ทำไงดี เชื่องไข่พะโล้ไม่ใส่ไข่ <laughs> อะไรกันคะเนี่ย ห้องนอนผมมดขึ้นครับ รู้ไหมมดอะไร มดใจยกให้คะนิ้ง อุ๊ย พูดอย่างนี้แล้วแบบคิดถึงพี่นีน่าเลยอะ ฮะ หน้า หน้าฮักตั๋ว หน้า หน้าฮัก หมดใจ ตั๋วหมดใจหรือหมดใจ หน้า ถึงหน้าจะอู้กำเมืองบ่ค่อยชัด แต่หน้าฮักหมดใจนะเจ้า เออ ฮะคนิ้งวัดใจ นี่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนพี่บิงบอกเป็นแฟนคลับตัวปลอม
ปิดไล
ปิดไลฟ์
โอ้โห
วันนี้มานานไหมครับ ก็ สัก สักสี่ทุ่มครึ่ง
อะไรเหรอคะ
ประมาณ ห้าวอ่ะมาถึงสั่งปิดไลฟ์อะครับ
วันนี้น่าจะแต่งตัวเป็นแบบ
เป็นเป็นสตีฟจ็อบส์
สตีฟจ็อบส์
แอปเปิลขายไปถึงไหนละ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรแอปเปิลที่เป็นผลไม้อะไรเนี่ย
เฮ้ยเอาไอ้ไม่ผลไม้ อ่า ฝันไม่เคยฝันไม่อยากสวย
สามทุ่มสี่สิบเอ็ดค่ะ อี
ไปละไปละไม่กวนละ
อะไรกันครับเนี่ย
เหนียวตัว เดี๋ยวเราไปหา
หิวก็กินข้าว <laughs> ต้องกินอะไรครับเออรับบริหารที่เข้าใจค่ะ โดนลาตินแกล้งบ่อยไหมไม่นะหนูแกล้งลาตินบ่อยกว่า
พี่คนิ้งชอบแห่อะ
ชอบแห่ ชอบแห่
บ้าเป็นบ้าชอบอยู่ตรงนี้เปิดประตูมาแล้วก็เฮ้
พี่คนิ้งอ่ะ คือบางครั้งคือแบบเรารู้แล้วแหละว่ามีคนอยู่ในห้องอ่ะ
โดนทุกโดนทุกวัน
เออ
แล้วแบบเราก็เดินมาอย่างสมมติแต่พี่คนิ้งอ่ะจะมีจังหวะแบบ
แล้ว
คือเราคิดว่าพี่คนิ้งจะแห่จังหวะเนี้ยแต่พี่คนิ้งยังไม่แห่เข้าใจไหมแล้วแบบ
ใช่
อ่ะเราก็คิดว่าไม่มีอะไรแห่ อะไรเนี่ย
ไม่
acting เก่ง
แล้วเดินแบบเปิดประตูห้องเข้ามาคือต้องคือต้องชะเง้อมองก่อนว่าพี่ค
ใครงงแง
ใช่ต้องทุกวันนี้เป็นระแวงแบบเดินเข้าห้องมาคือต้องอยู่แล้วแบบตรงซอกที่คณิงอยู่ไหมอ่ะแล้วพอพี่แบบโอ้ไม่อยู่อ่ะ
นิ้งอยู่หรือเปล่า
วันนี้ขนมคนิ้งน่ารักฟุดๆไปเลยทำไมต้องเป็นขนมคนิ้งอ่ะ ได้เสียงกิตติ้งคนิ้งเมื่อกี้แปลกใจนึกว่าเสียงใคร <laughs> รู้สึกว่าเขินๆนะตอนพูดอ่ะ เขินจริงใช่ทุกคนพี่ไข่อ่ะ แบบเวลาพี่ไข่นอนพี่ไข่จะแบบคลุมทั้งตัวไปกับผ้าห่มแล้วก็หมกเป็นก้อนอ่ะ แล้วทีเนี้ยเวลาเข้าห้องมาก็แบบมีใครอยู่ไหมมีใครตอนนั้นพี่ไข่ไม่สบายก็มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม แล้วแบบเดินไปว่าพี่ไข่แบบพี่อยู่นี่ <laughs> แบบพี่ไข่นอนไม่สบายอยู่อ่ะแบบในห้องเหมือนเหมือนเหมือนไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
ใส่แว่นอะเหมือนสตีฟจ็อบส์เลย
ขอท่าท่าเป็นท่าหัวใจไหม Love you ไปนอนละพรุ่งนี้ไปโรงเรียน ไปเรียนวันเสาร์เหรอ สู้ๆนะ ถ้าถ้าถ้าจะรักคนิ้งซะแล้วล่ะเฮ้ยถ้าอะไรถ้าจะรักคนิ้งเออ ถ้าถ้าจะไม่ไหวแล้วตอนนี้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว หอยอะโอ้ยคำนี้นึกถึงเคียร่าเคียร่าชอบพูด
เมื่อกี้เราพูดได้ inner มาก
หอยอะ ถ้าเธอไม่รักต้องทำยังไงอ่อยอ่อยอ่อย เจ็บปวด